สวัสดีค่ะ กาญจนา789 Channel ขอเชิญเพื่อนๆชมคลิปนะคะ วันนี้แอดการนะคะมาถ่าย ภาพวิวนะคะ ในย่านลากูน่านะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยโรงแรม 5 ดาวนะคะ นี่คือภาพวิวทิวทัศน์นะคะ มาถ่าย สระน้ำนะคะ เป็นสระธรรมชาตินะคะเพื่อนๆก็จะเห็นถึงบรรยากาศนะคะ ความร่มรื่น ในแถบนี้นะคะ ในย่านลากูน่าจังหวัดภูเก็ตนะคะ ประกอบไปด้วยโรงแรม 5 ดาว เช่น โรงแรมลากูน่าบีชคลับ โรงแรมดุสิตลากูน่า เชอราตันแกรนด์ลากูน่า แล้วก็ โรงแรมบันยันทรีนะคะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศสวยงาม เป็นทะเลสาบนะคะ บรรยากาศทะเลสาบน้ำจืด นะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศสวยไม่มีคนเลยนะคะแม้แต่คนเดียวนี่คือ ต้นสนนะคะสนทะเลนะคะ ต้นสนทะเลเพื่อนๆสูงเป็นสง่านะคะ สวยงามนะคะ การก็เดินเข้ามาถ่าย ระหว่างทางที่นะคะ ออกมารับประทานอาหารเที่ยง ค่ะก็เลย มา หาคลิปนะคะ ดีๆ สวยๆ งามๆ ให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะคะ นี่คือสระ เรียกว่าทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบน้ำจืดนะคะ สวยงามมากๆเพื่อนๆ แล้วก็มีป่าสน ป่าสนนี้เป็นป่าอนุรักษ์นะคะ ตรงนี้เป็นป่าสน เขาปลูกเอาไว้เพื่ออนุรักษ์นะคะ แถวนี้เป็น อาณาบริเวณของโรงแรมลากูน่าบีชคลับนะคะ เดิม เหตุการณ์ก็คิดว่า สวยงามนะคะ เลยนำมาฝากเพื่อนๆ เป็นทะเลสาบน้ำจืด ในทะเลสาบนี้นะคะ นักท่องเที่ยวสามารถ เขาเรียกว่า เล่นเรือนะคะ เล่นเรือลำเล็ก ๆ ได้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่น้ำทะเลกำลังลง ตอนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงบ่ายเวลา บ่าย 2 โมงกว่าๆนะคะเหตุการณ์ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารับชมคลิป คิดว่าน่าจะสวยงามนะคะเพื่อนๆนี่คือ สนนะคะต้นสน ที่ดินแถวนี้นะคะ ก่อนเคยชื่อว่าเลพังนะคะเลพัง เลพังตั้งอยู่ที่ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลางนะคะ จังหวัดภูเก็ต เหตุการณ์เดินเข้ามาเก็บภาพนะคะ ภาพดอกบัว สวยงามนะคะ เป็นภาพดอกบัวเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถรับชม เดี๋ยวจะพา ไปเดินนะคะ ใกล้ๆ จะมีดอกบัว จะมีดอกบัวนะคะ ใกล้ๆ เพื่อนๆ ต้องปวดหัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์เดินไวนะคะ ไม่มีคนอยู่ด้วยแถวนี้กลัวๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆนะคะไปถ่าย จะมีดอกบัวนี่เป็นบึงดอกบัวเพื่อนๆบึงดอกบัวนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆได้รับชม แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายแก่ๆ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เห็นดอกบัวนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่คือดอกบัวค่ะสวยงาม เพื่อนๆเป็นทะเลสาบดอกบัวนี่เดินเข้ามาใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆทะเลสาบดอกบัว แถวนี้เขาปลูกเวลาช่วงเช้าๆ ดอกบัวจะบานสวยงามมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะคลิป ธรรมชาตินะคะ ดอกบัว คลิปดอกบัวสวยงามธรรมชาตินะคะเพื่อนอยู่ในบริเวณโรงแรมลากูน่าบีชคลับค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปนะคะมาฝากเพื่อนๆแต่ไม่สามารถเดินลงไปใกล้กว่านี้นะคะเพื่อนๆเดินลัดเลาะนะคะ เราเดินลัดเลาะ เดินลัดเลาะเดี๋ยวคลิปนี้ นะคะจะจบประมาณ4 นาทีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ